มางานนะครับสำหรับย่าที่เราเนาะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานเราก็อุตส่าห์คุยกันเนาะ <laughs> แต่ไม่รู้เรื่องจริงนะครับไม่รู้เรื่องเลยเมื่อเช้าวิ่งไปบ้านสายบุญครับแล้วเราก็ได้มาช่วยงาน
ค่ะ
ของย่าชีนะครับ
ย่า ย่าก็คิดว่าพ่อจะไม่ไม่อ่ะไม่ไปไวขนาดนี้ เพราะว่าย่าอาบน้ำให้ แล้วก็ย่าก็ไปไปสกล
อืม
แล้วก็ พ่อก็บอกอยู่ว่าเหนื่อยเหนื่อยย่าก็เลยบอกคิดคิดว่าพ่อไม่ไม่จะไปไวขนาดนี้พ่อว่าเหนื่อยอยู่ แต่ย่ากลับมาก็เที่ยงคืน พ่อก็หมด
ใกล้หน่อยไหมเสียงไม่มี ใกล้นิดนึงครับ
พอดีพ่อพ่อป่วยมะเร็งปอด
เป็นมะเร็งอ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
มะเร็งปอดเจ็ดสิบเก้า
โอ้ เก้าแล้ว
ก็อยู่ ก็บอกบอกพ่อบอกว่าไม่ไปโรงพยาบาลเพราะว่าพ่อแก่แล้ว
ครับ
แต่อยู่กับยายสองคน ที่ย่าย่าเสียใจย่าไม่ได้มานอนด้วย
อืม นี่นี่พ่อพ่อจริงๆครับพ่อแท้ๆเลยไหม
พ่อแท้ๆเลย พ่อย่าแท้
ก็นี่คือมีแต่ เป็นน้องๆทั้งนั้นนะครับมีมีพี่น้องกี่คนครับ
ๆมีพี่น้องอยู่ห้าคนแต่เขาอยู่กรุงเทพ
อ่าของย่าที่ ย่าที่เป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่คนแรกคนโต
คนแรกคนโต
ค่ะ
อ๋ออ๋อคนโต
คนโต
ย่าอาชิจะคอยดูแลตลอด
อืมนี่คนดูแลตลอดนะครับ
ส่วนยาย ส่วนเอ่อพี่น้องจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
แล้วคุณแม่ยังอยู่ไหมครับ
แม่ก็ยาย
โอ้นี่คุณแม่นะครับคุณแม่นั่งอยู่ข้างๆเองนะครับ
คุณยายก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
อืม
คุณยายพิการข้าง
อ่า
พิการข้าง
นี่ครับผมหันไปดูนิดนึงนะครับก็ นี่ครับคุณแม่ของย่าที่
เอ่อยังอยู่นะคะคุณยาย
คุณแม่คุณแม่ยังอ่า ยังแข็งแรงดีอยู่เนาะ
จ้ะพิการข้างหนึ่งยาย
ยกแขนไม่ขึ้นข้างหนึ่ง
ยกแขนขึ้น
โอ
ได้
้
พิการ
ใช่ต้องต้องย่านะคะคอยดูแลเนาะ
ครับ
พิการข้าง
เมื่อ
ก็อยู่ดูดูแลตาก็ยายก็อ่าไม่ไหวเพราะว่า
นี่ทำไมนี่คุณพ่อไปนี้ยังยังทำใจไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่าย่าเสียใจไม่ได้มานอนด้วยเมื่อคืน
อ๋อครับ
ค่ะแต่ว่าย่าอาบน้ำเอาเอาข้าวให้กินแล้วคิดว่าพ่อไม่อ่าจากไปไวขนาดนี้พ่อยังพูดอยู่
อืมอืมอืม
พูดว่าพ่อเมื่อพ่อเหนื่อยเหนื่อยแต่ย่าก็ไม่ได้มา
อ๋อครับ
ย่าเสียใจนี่แหละ
ครับ เราก็พวกเราก็เสียใจด้วยนะครับเสียใจด้วย
แต่ว่าย่าก็ดู
ปกติตอนเช้าย่าตื่นมาย่าจะแวะที่บ้านพ่อก่อน
อ๋อย่าจะมานี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ย่าย่าจะมาหากับข้าวให้พ่อก่อนแล้วค่อยไปทำงานอย่างอื่น
จะมาดูแลพ่อก่อนค่อยไป
ครับ
ค่ะ บางวันก็แวะมาตอนกลางวัน
ตอนกลางวัน
ส่วนมากย่าย่าจะเป็นคนดูแลใช่ไหมย่าจะเป็นคนดูแลคุณพ่อเอง
ใช่ก็ ก็มามาดูแลย่าอ่าย่าคุณคุณตาเพื่อน ตลอด ก็ อ่าย่าอาชิเขาก็จะมาดูเช้าเที่ยงเย็นอะไรเนี้ยช่วงว่างที่จากเอ่อ
อืม
YouTube ด้วยแล้วก็ส่งของทำนู่นทำนี่
ครับ
กิจกรรมที่นู่นเนาะเพื่อนก็จะจะมาที่นี่
อืม
ใช่ก็มามาดูแลคุณตาตลอด
แม่เป็นผู้ทำงาน ให้
ใช่
จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
เนี่ย ก็ก็ แต่แต่คุณตาเพื่อนก็เนาะแบบเพื่อนก็เจ็บมานานแล้วในนี้
ที่ที่คุณตาเดินไม่ไหวสามเดือนแล้ว
อ๋อสามเดือนแล้ว
สามเดือนแกลุกไม่ไหวแก
อ๋อ
แกเดินไม่ได้
นอนนอนนอนติดเตียงอยู่สามเดือน
นอนติดเตียง
แล้วมีอาการติดเตียงไหมครับแผลเผลอมีไหมไม่มีนะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าแสดงว่าดูแลดีมาก
แต่ แต่แต่
ย่าดูแล
เวลาอาเอาไปอาบน้ำเอาไปอาบน้ำอาบน้ำให้แล้วก็เอามานอน
อ่าดูแลดีมากเลย ครับ
พยุงมาพยุง
แบบแบบท่านก็ได้เนาะดูแลนะคะย่าชีก็ดูแลดีมากเลยนะคะเพราะว่าโดยโดยที่ท่านก็เนาะเจ็บเจ็บป่วยมานานแล้วนะคะก็เรียกว่าหลายเดือนแล้ว
อืมอืม อ่ะงั้นก็เรา
เราก็นะคะขอแสดงความเสียใจนะคะกับย่านะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับย่านะคะสู้ๆนะคะ
ครับเสียใจด้วยนะครับเสียใจกับย่าชีมากๆเลยนะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะอ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะในคลิปนี้นะคะขอบคุณย่า
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ชีมากเลย ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจย่านะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะคลิปนี้นะ